วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผลการจัดอันดับนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับหลายๆคนมาคอมเมนต์บอกว่าค่อนข้างจะงง นี่คือการจัดอันดับเมืองที่อันตรายมากที่สุดในเอเชียค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือดามัสกัสค่ะ อันดับที่สองเป็นมะนิลา อันดับที่สามเควซอนซิตี้ อันดับที่สี่คือเมืองทากา อันดับที่ห้าคือกรุงเดลี อันดับที่หกกัวลาลัมเปอร์ อันดับที่เจ็ดกาเซียบาด อันดับที่แปดเตหะราน อันดับที่เก้าการาจี และอันดับที่สิบคือแบกแดดค่ะ โดยหลายๆคนงงนะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะมะนิลาไปติดอยู่ที่อันดับสองได้ยังไงอะโดยตัวเลขนี้นะคะบอกว่าเป็นตัวเลขดัชนีล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยหลายๆเมืองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป ชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญโดยเฉพาะการท่องเที่ยว โดยมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่างงจริงๆ ในฟิลิปปินส์เนี่ยนะ คือแต่ก็พอจะเข้าใจได้แหละ ขนาดคนต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ย บางคนน่ะ ก็ยังแบบบังเอิญมีปากเสียงกับคนฟิลิปปินส์ เมื่อไปเดินในสถานที่ที่พวกเขาไม่รู้จัก บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเนี่ยนะ ไปติดอยู่อันดับหกได้ยังไง ส่วนลอร่าค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะในความคิดของฉันน่ะ น่าจะเป็นเมียนมามากกว่านะ ที่นั่นน่ะ คือเขาก็มีปัญหาของการเมืองในประเทศเขาอยู่แล้ว ทำไมแบบผลออกมาถึงแบบแปลกๆแบบนี้ล่ะ โดยตอนนี้นะคะบอกว่าเป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงเลย เพราะว่ามีคนมาเลเซียหลายๆคนรู้สึกตกใจมากกับผลการจัดอันดับในครั้งนี้ เพราะว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยด้านไปติดอันดับเข้าไปด้วย มีหลายคนนะบอกว่าเราเพิ่งไปมานะคะ มาเลเซียตอนนี้ขอบอกเลยว่าคนที่จะมารีดไถเนี่ยเยอะมาก ไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดานะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มาคอยเรียกด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่าเราเพิ่งไปครั้งก่อน แต่ว่าสงสัยว่าพักที่โรงแรมที่กัวลาลัมเปอร์สองคืน คืนแรกก็ยังปกติดีนะ แต่พอคืนที่สองไปกินข้าวที่ร้านอินเดียข้างๆโรงแรม คนขายถามว่ามาจากประเทศไหน พอตอนเย็นนะกลับจากที่เที่ยว เห็นเหมือนกับมีคนนอกเครื่องแบบอะมาซุ่มแอบแอบมองเราอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอจะขึ้นที่พัก พวกนั้นน่ะเหมือนกับเดินมาถามพนักงานต้อนรับ จนมาเจอคอมเมนต์นี้นี่แหละ ถ้าเกิดเป็นเราแสดงว่าจะต้องมีคนมารอเก็บอะไรแน่ๆเลย บางคนก็บอกว่าจริงเลยตอนนี้ที่มาเลเซียนะ พาสปอร์ตจะต้องมีแบงค์พันเนี่ยแนบแทบจะทุกด่านตรวจเลยอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกัวลาลัมเปอร์ บางคนก็บอกว่าถ้ามองโดยส่วนตัวเหตุการณ์แบบนี้ที่จาการ์ตาน่ากลัวกว่ากัวลาลัมเปอร์อีกนะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนะแต่เรารู้สึกแปลกใจทำไมไม่มีแบบเสียมเรียบปอยเปตเชียงตุงสีหนุใน list อะไรประมาณนี้ตกสำรวจหรือเปล่าอ่ะโดยมีคนมาตอบนะคะบอกว่าอันเนี้ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะเอาข้อมูลสำรวจมาจากกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่ว่าพวกเมืองเหล่านั้นน่ะน่าจะไม่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพียงพอ เขาก็เลยไม่ไปสำรวจไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดบางคนน่ะยังไม่เคยไปมาเลเซียอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่ามาเลเนี่ยค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยนะ โดยเฉพาะคนที่ไปคนเดียว ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าพูดภาษาท้องถิ่นของมาเลเซียไม่ได้ จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเลยนะ แตกต่างจากประเทศไทย ถึงแม้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดไปขอความช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันจะพร้อมช่วยเหลือ ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกๆประเทศก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี เวลาไปไหนก็จะต้องหมั่นสังเกตการเอาไว้รอบตัว ห้ามเดินไปดูโทรศัพท์ไปอย่างเด็ดขาด หรือออกไปไหนก็อย่าใช้กระเป๋าที่ดูดีมีราคา ให้สะพายเฉพาะแบบพวกของใช้ธรรมดาพวกทิชชู่อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดพวกเงินหรือว่าของมีค่าเก็บไว้กับตัวดีที่สุด แล้วก็เวลาเดินทางไปไหน อย่าลืมสังเกตซ้ายขวาให้ดีล่ะ ต้องระมัดระวังตัวดีที่สุด บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าทุกๆประเทศในแถบเอเชียเนี่ยเรารู้สึกว่าอันตรายที่สุดก็คือพวกแท็กซี่นี่แหละ โดยเฉพาะในเมืองไทย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดี เรารู้สึกว่าเราเคยเกือบจะโดนแท็กซี่หลอกด้วยนะ ตอนนั้นน่ะไปมาเลเซียแล้วก็จะไปไชน่าทาวน์ พอขึ้นไปเกือบจะพ้นเขตโรงแรม ตอนแรกแท็กซี่บอกว่า ห้าสิบ ริงกิต แล้วเขาก็ไม่ยอมกดมิเตอร์ เราก็เลยงงๆก็เลยไม่ไป เดินลงจากรถ และหลังจากนั้นก็ไปเรียกแท็กซี่มิเตอร์คันใหม่ พอไปถึงไชน่าทาวน์แค่ห้าริงกิตเอง เนี่ยเกือบโดนโกงไปตั้งสิบเท่าแน่ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าแท็กซี่ในเมืองไทยขี้โกง ยังไม่โกงพอจ้ะ ไปดูแท็กซี่ประเทศข้างเคียงเราจะรู้ว่ายิ่งกว่าเมืองไทยซะอีกนะ ว่าแต่ว่าเราก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมพนมเปญสิมราชไม่เห็นจะติดโผเลยอะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าตอนเราไปเที่ยวที่มาเลเซียตอนแรกรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่นะ แต่พอมาอ่านข่าว เอ๊ะ ก็เลยงงว่าทำไมเขาบอกว่าไม่ปลอดภัยกัน คือโดยส่วนตัวเนี่ยที่เราไปมาเลเซียเราจะเจอเฉพาะพวกผู้ชายที่พยายามจะเข้ามาเบียดบนรถไฟ แต่ว่าก็มองป้ายเตือนเอาไว้ว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่าห้ามแสดงอาการห้ามกรอกตาอะไรเป็นอาการที่จะต้องอยู่ในมารยาทที่เขากำหนดไว้ ส่วนบ้านเมืองจริงๆเนี่ยที่มาเลเซียเราก็รู้สึกชอบนะกรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยรถไฟใต้ดินบนดินคือจะเชื่อมถึงกันหมดเลย รู้สึกว่าน่าจะสะดวกมากกว่ากรุงเทพ โดยหลายๆคนนะคนไทยก็บอกว่ารู้สึกว่าเคยไปเที่ยวที่มาเลเซียไปกัวลาลัมเปอร์ก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะ รู้สึกว่างงเหมือนกันทำไมแบบผลการจัดอันดับออกมาถึงกลายเป็นแบบนี้ บางคนบอกว่าความเห็นส่วนตัวที่เราเคยไปอยู่อันนี้ที่จาการ์ตานะคะ ผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะมีฐานะยากจน แล้วก็มีขอทานแทบจะทุกแยกเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะ เพียงแต่ว่าเวลาเดินข้างทางช่วงที่เปลี่ยวๆอ่ะดูแล้วไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตรา ส่วนถ้าเกิดเปรียบเทียบกันที่มาเลเซียไปมาหลายครั้งเหมือนกัน จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวแหละ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจตาตลอด มีทั้งสี่ล้อทั้งสองล้อ เอ่อ ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน เอ่อ ความอันตรายก็มีทุกๆประเทศ บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองก็ยังไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ไปด้วยมากกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะ เคยไปมาแถวไชน่าทาวน์เนี่ยที่มาเลเซียตอนนี้ก็แปลกใจว่ามีคนจรจัดค่อนข้างจะเยอะมากเลยล่ะ บางคนก็บอกว่าเราอะเกือบเคยโดนล้วงกระเป๋าอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ด้วยค่ะ แต่ว่าโชคดีวิ่งเข้าข้างร้านทัน บางคนบอกว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เลยนะ เดินเล่นคนเดียวเรานึกว่าเดินได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย จริงๆก็น่าจะปลอดภัยนะ แถมยังมีโรงแรมที่ตึกแฝดมีข้าวแกงที่อร่อย เปิดขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของกินก็มีเยอะนะ ตลาดโต้รุ่งก็มีของกินแบบแน่นสุดๆเลยแหละ แล้วก็ตรงตึกแฝดเปโตรนัสเนี่ยคนเยอะมาก แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทั่วถึงนะ ตอนแรกเราก็กังวลเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าคนแน่นมาก แต่ก็เห็นทุกคนแฮปปี้กันดี ความสวยงามของตึกเนี่ยทำให้แบบว่ารู้สึกตรึงตาตรึงใจเลยแหละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าที่กัวลาลัมเปอร์โซนที่สะอาดก็จะสะอาดมาก แต่ถ้าเกิดไปบางพื้นที่บางทีก็แอบตกใจนะนึกว่าอินเดียคือแบบสกปรกจริงๆ แล้วก็เวลาไปเรียก Grab ที่มาเลเซียเนี่ย โอ้โห ได้ยินเสียงคนขับ รู้เลยว่าเป็นคนอินเดียแทบจะทั้งหมดเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งที่แบบอุกอาจมาก คือแบบขับเนี่ยเหยียบที่เบรกหัวพุ่งไปข้างหน้าเลย โอ้โห สุดๆจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสำหรับตัวเราเองจริงๆเนี่ยน่าสงสารนะกัวลาลัมเปอร์ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ที่เคยไปมาสัมผัสด้วยตัวเอง ผู้คนก็พลุกพล่านพอๆกับกรุงเทพนี่แหละ บางคอมเมนต์บอกว่าเราเคยไปอยู่ที่สลังงอค่ะ ขนาดอยู่ในที่พักของตัวเองเนี่ยยังมีคนแบบอยู่ฝั่งตรงข้ามมามาเปิดหน้าต่างโชว์ของให้ดู คือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้เราอะไม่กล้าไปข้างนอกคนเดียวเลยนะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ กัวลาลัมเปอร์ทำไมกลายเป็นแบบนี้ จำได้เมื่อสามปีก่อนเคยไปเที่ยวตอนเที่ยงคืนกว่าๆ รู้สึกว่าปลอดภัยดีนะครับ หรือว่าหลังๆมานี้ไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วก็ไม่รู้สิ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเพื่อนของเราอะอยู่ดีๆนอนอยู่ในโรงแรม มีคนเข้าไปเฉยเลยอะตอนนั้นน่ะคือเพื่อนเราออกไปกินข้าว คิดดูกลางวันเลยนะที่โรงแรม พวกคนที่เข้ามาเอากล้องไปแล้วก็เอา MacBook ไป แถมยังมีกล้องอื่นๆของมีค่าสารพัด และที่สำคัญคือแย่มากๆ เจ้าหน้าที่ที่มาเลเซียนะเขาไม่ตามให้เลยนะ นี่ขนาดไปพักโรงแรมที่มีระดับด้วยนะ และหลังจากนั้นก็เข็ดเลย เราจะไม่ไปมาเลเซียอีกแล้ว เพราะเหตุผลแบบนี้แหละ คิดว่าการจัดอันดับในครั้งนี้น่าจะมีคนโดนหลายๆคนในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สอง พันยี่สิบห้า นี่แหละ เพราะว่าเพื่อนของเราอ่ะก็เพิ่งเคยโดนใกล้ๆนี้เอง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าใครเคยไปกัวลาลัมเปอร์ ไปเที่ยวมาเลเซียช่วงปี สอง ปีนี้มาบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ